สวยเร็ว สวย อ่ะเต้นเลยเต้นเต้นเต้นก่อนเฮ้ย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 โอ้โห อ่ะเต้นดิลูกเต้นดีๆลูกหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ย มือบน อ่า เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห งานนี่หนักมาก สวัสดีทุกคนยามเช้านะครับวันนี้ เมื่อคืนนอน หลับหลับตื่นตื่นพะวง กลัวตัวเองอ่ะตื่นไม่ทันที่จะไป กับคุณตาลุนนะฮะ นอนลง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 แอบจิกกล้วยวันกันนอนลงก่อนนอนลงนอนลงก่อนเร็วเออนอนบ้านส่วนฮะนอนด้วยนอนเลยนอนลงนอนลงนอนลงทำหน่อยโอ้ทำน้อยแล้วนอนลงแล้วเรียกบอกว่ามาเรียกหำน้อยไม่ได้นะไม่ยอมนอนเลยหำน้อยนอนดีหำน้อยนอนดีดีนอนลงนอนลงไปเลยนอนลงไปเลยโอ้เครียดแล้วนอนลงดีดีนอนลงเออนอนดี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 ดีนอนดีดีมากัดเอาดิประตูมาลอยกัดดากกันเบ้างนะพี่โคตรอ้าวอาปากตูมาลอยกัดเบิ้งประตูมาลอยกัดบัวเร็วเออกินเป็นอยู่บ่เอาละครับหมาจะตีกันแล้วครับกับช้างเอากินเอาอุ้ยอุ้ยดมกันแล้วอุ้ยถูกกันแต่ตอนไหนนี่อ๋ออุ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันเอาละครับหมากับช้างเจอกันแล้วครับเอาละครับประตูมาลอยระวังด้วยระวังเตะเอาดินอนลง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 ก่อนเร็วนอนลงก่อนจะให้กินนอนลงนอนลงนอนลงไปไม่เอาไม่เอาเต้นเอานอนลงดีกว่านอนลงนอนลงนอนลูกนอนเร็วนอนก่อนนอนลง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 ลูกนอนลงนอนลงหมาไม่กัดหรอกเป็นเพื่อนกับหมาลูกอีนอนลงนะนอนไปนอนลงนอนลงนอนลงมาให้กินได้อมาให้กินได้อนอนลงนอนลงนอนลงเร็ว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 นอนลงลูกโอ้ปกติแม่ไปให้กินเตะให้ให้บาทาเลยอันนี้สวยเร็วอ่าเอาไปหนึ่งชิ้นอ่าอันนี้สวยเร็ว ดีสวยดีสวย ฮะ ดูบนบน โอ้ดูบน เดี๋ยวก่อนเร็ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดี ดีดี ดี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  ดีดีดี ดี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  อ่า เอาเดี๋ยวเอาเอาเอา เอาดีเอาดีเอาดีเอา วันนี้ก็ หมดไปแล้วครับหนึ่งเครือ กับบัวบาน ต่อไปเหลือชื่นใจครับชื่นใจ <laughs> เวลาพ่อพูดอะไรมีเสียงตอบกลับตลอด ช้างอะไรยิ่งเร็วยิ่งหล่อ อิ่มหรือมั้งครับเหมือนได้กินเยอะ เออหมาวิ่งผ่านไปผ่านมานะ นี้โดนบัวโดนบัวลอยจุ๊บเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมกล้วยให้ชื่นดีกว่า เดี๋ยวเอาไปให้ชื่นกันนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดใหม่ สวัสดีครับ